ศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจพิเศษ พามาที่นี่นะครับ พามาที่นี่เป็น ศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจพิเศษนะครับสภ.ปากคลองรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราจะดูสังเกตการณ์อยู่รอบๆนะฮะ เฮ้พาผู้ถูกจับเมื่อกี้ไปไหนละ
ก็ กำลังเข้าบันทึกอยู่
บันทึกอะไร บันทึกอะไรพี่ เฮ้พาเขาไปบันทึกอะไรอ่ะ
ฮะ
พาเขาไปบันทึกอะไรคนเมื่อกี้เนี้ย
ที่ทำการอยู่
นี่แหละพี่
เมื่อกี้เนี่ยจับคนมาเนี่ยหมายถึงว่าเขาทำผิดอะไรถึงจับเขามา
ไอ้นี่ลงพักเลยพี่ร้อยลงพัก
อ้าวแล้วทำไมเนี่ยทำไมไม่เอาเขาไปโรงพักล่ะพามานี่ทำไม กฎหมายอ่ะเขาให้พาไป
ที่ทำการผมอยู่ที่นี่ครับคอมพิวเตอร์ผมอยู่ที่นี่นะเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ผมอยู่ที่นี่ผมต้องมาทำเอกสารที่นี่และนำส่งพนักงานสอบสวนนะครับ
พื้นที่ อะไรนะ เรื่องอะไรเขาไม่ได้ทำผิด
ผมแจ้งข้อหาเขาแล้วนะขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่นนะครับขับรถโดยหวาดเสียว
อันนั้นมันเป็นอำนาจของจราจรนะ
นะอันนี้
มันเป็นอำนาจของจราจรนะไม่ใช่สายสืบนะเราเป็นสายสืบป่ะเนี่ย
ยุ่งสนใจข้างแม่
อะเอาช่างแม่มันมาพูดกับประชาชนแบบนี้ล่ะ ช่างแม่มันพูดอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับได้ปิดประตูล็อกไว้นะฮะไม่ให้ คนอื่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ รอดูนะส่งตัวพนักงานสอบสวนนะครับ เห็นบอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ ว่า ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะ คือขับรถย้อนศรนะครับ ซึ่ง อำนาจหน้าที่ ตรงเนี้ยนะครับ ผมมองว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของ จราจรนะครับตำรวจจราจรนะครับ ไม่ใช่ตำรวจสายสืบนะครับ ตำรวจสายสืบหรือว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ ดังนั้น การ อ้างแค่อำนาจเนี่ย นะครับ มีอำนาจนะครับ แต่ใช้ผิดหน้าที่เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันเดี๋ยวเราก็ต้องไปว่ากันนะครับ